เจ็ดสิบสี่ เขาได้รวบรวมเหตุการณ์การหายสาบสูญที่น่าเหลือเชื่อเอาไว้ จนทำให้สามเหลี่ยมเบอร์มิวด้ากลายเป็นคำสาปที่ทุกคนต้องรู้จัก
แสดงว่าตำนานความน่ากลัวนี้ถูกสร้างขึ้นมาจากเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นซ้ำๆกันสินะครับ แล้วคดีไหนล่ะครับที่ถือว่าเป็นคดีที่คลาสสิกและน่ากลัวที่สุดของที่นี่
ถ้าจะพูดถึงคดีที่เป็นเหมือนสัญลักษณ์เลยนะคะ ก็ต้องยกให้เที่ยวบิน สิบเก้า หรือ Flight สิบเก้า ค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่ ห้า ธันวาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ค่ะ ฝูงบินทิ้งระเบิดตอร์ปิโดอเวนเจอร์ของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกาจำนวน ห้า ลำ พร้อมนักบินและลูกเรือรวม สิบสี่ นาย ทะยานขึ้นจากฐานทัพในฟลอริดาเพื่อภารกิจฝึกซ้อมตามปกติ ในวันนั้นอากาศดีมาก ท้องฟ้าสดใสค่ะ
เครื่องบินรบของกองทัพถึง ห้า ลำ แถมเป็นแค่การฝึกซ้อมในสภาพอากาศดีๆ ไม่น่ามีอะไรผิดพลาดได้เลยนะครับ
ฝันก็คิดแบบนั้นค่ะ แต่หลังจากออกบินไปได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง หอควบคุมการบินก็ได้รับวิทยุจากร้อยตรี ชาลส์ เทเลอร์ หัวหน้าฝูงบิน แต่เสียงของเขากลับเต็มไปด้วยความสับสน เขาบอกว่า เข็มทิศทั้งสองของผมใช้การไม่ได้ เราหลงทางอย่างสิ้นเชิง
เดี๋ยวนะครับ เข็มทิศเสียพร้อมกันทั้งสองอันเลยเหรอ แปลกมาก
แปลกกว่านั้นอีกค่ะพี่วาด เพราะหลังจากนั้นการสื่อสารก็ยิ่งสับสนมากขึ้นเรื่อยๆ มีเสียงลูกเรือคนอื่นๆ แทรกเข้ามาว่า ทุกอย่างมันดูแปลกไปหมด เราไม่รู้ว่าทิศตะวันตกอยู่ทางไหน แม้แต่มหาสมุทรก็ดูไม่เหมือนเดิม แล้วการสื่อสารทั้งหมดก็เงียบหายไป
น่าขนลุก แล้วทางกองทัพทำยังไงต่อครับ
พวกเขาส่งเครื่องบินกู้ภัยขนาดใหญ่ มาตินมาริเนอร์ พร้อมลูกเรืออีก สิบสาม นายออกตามหาทันทีค่ะ แต่เรื่องที่น่าสยดสยองที่สุดก็คือ